ไปไอมาต่อต่อเดี๋ยวถ้าไม่ชนะไม่เลิก ไม่เลิกเล่นหมดเนี่ย
หรือรอบนี้ใคร
ด่านเดิม
ใครใคร
มันคือเอ่ออ้าวพี่ออกไปแล้ว <laughs> เอามา
อ้าว
เอ้า
ใหม่แล้วมาใหม่แล้ว มาได้ของก่อน แป๊บแป๊บกูจะกูจะกันคอนคอนกรีตแป๊บนึงมึงอย่าวางบล็อกนะ อีนี่อย่าวางนะกูกูจะกันคอนกรีต
ปกติเข้าวางคอนกรีตกันอยู่แล้วเว้ย
อ่าเรียบร้อยวางวางขนแกะเรียบร้อยเพื่อนกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยตีเดิมไอ้สัตว์
ตีเมื่อกี้เหรอ
ที่เดิม
ตีเมื่อกี้ตีเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันเล่นอะไรเนี่ย
มารอบนี้
นัด ได้เพชรมาเลยใช่ไหม
ไม่วางบล็อกแข็งก่อนวะเพื่อนมึงวางบล็อกอ่อนนะ
มองบ้องอ่อนมันก็เอาง่ายดิ
เออ ไม้อย่างน้อยมันก็ขุดยากกว่าไอ้ขนแกะขนแกะมันมือเปล่าอ่ะ เราต้องยืบรีบยิบตรงกลางก่อนตอนนี้
อืม
ตอนนี้คือกล้าอัพของไวน่าจะชนะอยู่แล้ว
แต่แต่อันนี้ก็หน่วยอัพของมีอยู่สองคนอะ
เออ
อืม
หน่วยหน่วยหน่วยเอาไดมอนด์
ในระหว่างที่พวกมันกำลังตีแย่งของกูเอาของไปแล้วไง
แปลว่าพี่ก้าเป็นคนไทยแท้
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมคนไทยชอบเสียเรื่องชาวบ้านข้างไหนลงข้างไหน
โอ้โหนัด steal ของตอนหน้า กวาดเรียบ
กวาดเรียบเลย
แบบ เห็นของแบบโอ้โหเยอะจังเลยหายไปแล้ว วันนี้คือเตียงเรากันสมบูรณ์แบบแล้ว
แตก
เหลือแค่เหลือเหลือแค่บวกแล้วตอนนี้โอเควางดูดก่อนจะสมบูรณ์แบบมากกว่านี้
แตกไปหมดแตกไปหมด อืมอะไรนิว
ตรงตรงไหน
อะไรวะเพื่อนบอกว่า Diamond Bro
สีแดงเหมือนเหมือนเหมือนมันทำท่าจะบุก
ไอ้กู
ถ้าจะบุกแต่มันก็ยัง
แป๊บแป๊บแป๊บเหลือไอ้ก้อนเหลือเพชรก้อนหนึ่งกูจะอัพได้ละ โอเคอัพอัพเพื่อทีมก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อธนูทีหลัง อัพอะไรดี
อะไรอะไรเหลืออยู่ก็รีบอัพเลย
มันเหลือทุกอย่างอะ fast generate ไป
เอาฟ้าเจเนเรตมาครับ
เหลือเหลือเพอร์เชดเหลืออะไรวะ เหลือแค่เหลือแค่ไอไอ
ไม่ไม่
Iron Age อะ
ที่ขุดที่ขุดที่ขุด
โอเค
ที่
ตอนนี้พอเรา
ข้อดีข้อดีของการอัพวันนี้คือเปลี่ยนจากหินเป็นเหล็ก
อะไรคือเปลี่ยนหินเป็นเหล็ก
ก่อน
ก็ที่ขุด
อ๋อกูเหลืออะไรวะกูซื้อไฟแม่งเลยคือ
เนี่ยบุกแล้วบุกแล้ว
เฮ้ยมีคนเข้า
ไหนวะ หน้าบ้านเรา
อืมหมดละ โอเคอัพหมดละ
ตกไปแล้ว
ไป
ตกไปแล้ว
อืม
มันดูถูกพลังของดูดมากเกินไป
อ่ะเรียบร้อยมีคนตก มันไม่รู้หรอกว่าไอ้ทางสะพานที่มันต่อไปข้างล่างเป็นพื้นโลก
เรามีดูดเยอะมาก
เอาอ๋อของของเราอัพไปแล้ว อัพไปให้แล้ว
อัพ อัพตอนไหน อ๋อ
นี่ตอนที่
Terrifying Terrain อ่ะนะ แสดงว่าฟูลแล้วอะดิ สีแดงอยู่ฝั่งไหน เดี๋ยวกูปาบอลอัด พอเปิด
ขวาเรานี่ไง
เปิดชั้งเยอะไม่ใช่อะไรหรอกผมมองเห็น เฮ้ยสูงไปเว้ย ประมาณนี้ โดนไหม
เนี่ยเนี่ย
ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนคุยอะไรเลย
ไม่โดน ไม่โดนเพราะว่าไปไม่ถึง บอลมันตัดไปหน้าเลย
ไม่โดนสวย
เชี่ย
แต่แต่กูตาย
sniper ว่ะ
โดนสวยสวยครับกูตาย
<laughs> กูแม่ง sniper ว่ะ
อย่างฮา โดนใครครับ เนี่ยโดนคนอื่นง่าย
เฮ้ย กูโคตร sniper เลยอ่ะ
ตอนนี้ของเราใกล้ full armor แล้ว
กูดูมันยิง
แล้วมันก็ยิงสวนเราอะเฮ็ดเค
โอ้โห ยิงอัด
เอลเบอร์ชิ
เลยครับ
แต่ไม่ไม่ไม่โดนจุดสำคัญอะไรของบ้านเราเลย โดนแต่สะพาน
<laughs> สร้างสะพานสร้างสะพานด้วยการระเบิด
โอ้ย
ไม่ได้โดนอะไรเลยนะจากสะพานอะไม่พูดจริง
ในเวลาพวก
จะซื้อธนูตอนเนี้ย แล้วแม่งดูดเข้าไอ้ผู้หญิงหมดเลย อ้าว อ้าวหาย อ้าว เพื่อนเราหาย กูต่อยทีมันหลุดไปเลย
<laughs>
โอเค ต้องการเพชรยี่สิบก้อนได้เป็นชุดชุดเหล็ก full armor
นี่เรียกว่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเยอะเริ่มมันเยอะเริ่ม เพิ่งเห็น
สะพานสะพานแตกนี่น่าจะแบดน่าดูเลยนะ
นี่ไงมันมันบุกมันมันบุกอยู่มันมันบุกอยู่
จะให้แตกนะ
มันบุก มันมันมีสองตัว
พี่ยิง support นัดอยู่แต่มันโดนนัดรัวๆไง
โอเค
มีสองตัวผู้หญิงก็มีสองคนเนี่ย
อืม แค่นั้นแหละ
โอเค ต้องต้องพามันไปเดอะบอย อุ้ยอุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เลื่อนหาย
<laughs>
แค่โคตรมั่นแมนอะ
เอาพิมพ์มาหาดูดฝนเทียนทีกำลังจะตก ตกใส่บ้าน โป๊ะ
โป่งกลางบ้านด้วย
อืม ไม่เป็นไร บล็อกมาแล้ว
ตกลงตรงไหนกลางบ้าน
ก็จังหวะนี้แหละไปตีเตียงเลย มันยังซ่อมไม่ทันหรอก โอเคกันเตียงเสร็จแล้ว
มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
ซื้อไฟก่อน
มาดิ
ผม ฮะ อะไรวะ
มาดิบุกแดงบุกสีแดงอยู่ ไม่ใช่บุกสีแดงอะไรนะกำลัง
อะไรบ้างครับ
ตีสีแดงอยู่
กำลังพยายามกำจัด
กำจัดไซศึก
มัน เราเราวิ่งวิ่งเข้าบ้าน
อ่ะแล้วมันระเบิดสะพานตัวเอง <laughs> ระเบิดสะพานมา
โอเคสีแดงแตก
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไอ้กาแม่งฮีโร่อะ
โดน Ender Pearl กู
พลังแห่ง Ender Pearl อะ ทองนี้มันตึงมือแล้วเพราะมันตายไม่ได้ แต่ deathmatch จะเพิ่มในอีกสองนาทีที่ฟาร์มเดี๋ยวนี้เลยไปยึดตรงกลางด้วย
ไม่ไม่ใช่รีบฟาร์มหรอกตอนเนี้ย รีบฆ่ามันเลยดีกว่า
อืม
เอออยากเล่นด้วยจังเลย
มันระเบิดมาเฮ้ยได้เกาะพี่ได้เกาะมาแล้วนี่หว่าเกาะเหล็ก เรียบร้อย
อืม
มาจุดกลาง
พวกเราพร้อมมาก
บอกเลยว่าเราผมมีผมมี double หมวก คล้ายๆ double เบรก
ๆซื้อหมวกฮิวมาด้วยดีกว่าเผื่อได้ใช้มัน <laughs> กูเพิ่งรู้ว่ามันมีใบวาร์ปด้วยไม่มีใครบอกกูเลย พวกมึงตีกันอยู่ไหนเนี่ย
อยู่อยู่บ้านมัน
ดูฐานมันนี่ไง จะจบแล้วเพื่อน ไม่นัดไม่ก็ระเบิดอีกแล้ว
มันมีคนอยู่ สีแดงอยู่ตรงกลางเพื่อน
ระเบิดอีกแล้วแต่แม่งไม่เข้าเลือดมันเลย
สีแดงอยู่ตรงกลางตัวหนึ่งอ่ะ
ฆ่ามันดิ
กูกำลังวิ่งไล่ฆ่ามันอยู่
ตอนนี้ กำลังสู้ไอ้ตัวตึงทีมันอยู่ ไอ้ดาบเพชรเนี่ย
ตึงแค่ไหนกันเชียวอ้าวเรียบร้อยมาซื้อ ของเฟืองมาให้เลย เรียบร้อยมันมันมันเริ่มมันเริ่มไม่ลงละ
มันกำลังอ้อมกลับไปบ้านมันอยู่เนี่ย
ฆ่ามันเอาจนเกาะมันจะแตกเอาดิ
อืม เก่งชัดเจนจัด
เอาจนกว่าเกาะมันจะแตก ตีมันตีมันตีมัน
อัดมุมอัดมุมนี่ไง
รองเท้าแตกเรียบร้อยตาย
เรียบร้อย
เหลือไอ้เหี้ยนั่นอยู่ตัวเดียวเนี่ยกูวิ่งไล่มันมาครึ่งแมปแล้วเนี่ย
ไหนไหน
อยู่ฝั่งสีฟ้า
สีฟ้า โอ้อีกฝั่งเลย
วาร์ปกลับบ้านแป๊บ
ไหน
แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวกูซื้อฮิวไปช่วย
เกือบตกแมปแล้วดีดีนะกดกดปุ่มถอยหลังทัน
ว่าไอ้เหี้ยเทียนที่เราในหัวกู เขา Ender Pearl ซื้อตรงไหนวะทำไมกูหาไม่เจอ
เรียบโผ โอ้โหเฮียโชคดีไอ้สัตว์ มันโชคดีมาก
อะไร
คือเมื่อกี้มันจะตายเลยเว้ยแต่ว่ามัน deathmatch พอดีมันเลยได้ Totem of Undying
มันอยู่ไหนตอนเนี้ย
ตรงกลางตรงกลาง
กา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 กูมีกูมีนี่ กูมี totem heal แปะแม่งตรงนี้เลย
มันวิ่งไปแล้วมันวิ่งไปแล้ว
ระเบิดลงหัว
อืมแปะ
ต้องวิ่งดักหน้า เพราะมันไม่มันไม่มองหลังต้องวิ่งดักหน้าหลอกไฟมันหลอกไฟมัน
ไม่โดนนี่เยอะ totem heal เป็นไงบ้างกะสวยงามปะ
สวยงามมาก
ระยะ
นี่ไงนี่ไง ตายตายตาย ว้าวเกือบตก
เรียบร้อย
เกือบไม่ได้ฆ่าแต่เกือบโดนฆ่า
เนี่ยทำไมมีกระดาษ